สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวและอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและก็เช่นเคย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้เราลุยกันต่อครับกับดวงครู ดวงที่ 10 นะครับ และก็ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการเสริมเติมแต่งดวงชะตาหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้าหรือร่างกาย แล้วก็ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ทุกคน ชื่นชอบขาดไม่ได้เลยนะครับ เช่นเคยช่องลาภะแปลว่าโชคแปลว่าความสำเร็จแปลว่าสิ่งที่ได้มาโดยไม่ได้ตั้งใจกฎข้อแรกนะทุกท่านหนึ่ง เราต้องเช็คให้ได้ว่าเราเป็นดาวคนหรือดาวเทวดา นะครับผมก็เช็คให้แล้วนะเขาเป็นดาวเทวดาดังนั้น ตำแหน่งโชคอยู่ไหนราศีมีนนับเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เราจะได้รู้ว่าอ๋อช่อง11คือช่องโชคหรือลาภะ นะครับเราก็มาดูครับราศีมีนอยู่ไหนโอ้ศีรษะยากไหมก็ยากสำหรับใครบางคนก็ง่ายสำหรับใครบางคนเหมือนกัน เมื่อเรารู้แล้วว่าราศีมีนเป็นโชคเนาะเอาสักหน่อยนึงนะครับแก้นะถ้าตรงนี้ไม่มีดาวเขาเรียกว่าแก้ ลัคนาที่2มาตั้ง นะครับเล็งไปเป็นดาวอังคารนะครับแล้วก็ดาวอังคาร เลข3เราก็ไปดูครับอังคารเลข3มีดาวอะไรบ้างที่จะเป็น คนที่ทำให้เราโชคดีนะครับมีเลขอะไรมีเลข5พฤหัสเลข6ดาวศุกร์เลข8ดาวราหูข้อแรกอย่าลืม คัดดาวก่อนนะครับดาวไหนเสียในดวงนะครับ3พระองค์นี้เสียในดวงมีดาวอะไรบ้าง ก็คือดาวศุกร์นั่นเองเป็นอะไรอริตัดทิ้งไปเลยเหลือ2พระองค์คือ5กับ8ถ้าเลือกได้เราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดครับ ที่ไหนที่ทักษาบังเอิญนะครับ ดีทั้งสองพระองค์กลเม็ดเคล็ดลับเกิดขึ้นครับ นะครับหนึ่งถ้าเลือกได้อีก อะไรที่มันถึงรักสำคัญสุดดังนั้น ราหูแรง กับ เราต้องการโชคอ่ะถ้าเราบอกว่าเอาพฤหัสมาแปลว่าอะไรผู้ใหญ่ให้โชคผู้ใหญ่ว่าทางนี้นะไปกรุงเทพทางนี้นะไปเชียงใหม่ อารมณ์แบบนั้นแต่ถ้าเกิดเราใช้ราหูล่ะ ดาวราหูเป็นดาวมหาโชคครับผม ดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการโชคที่แบบรวยรวยเฮงเฮงปังปังมิเตพาโฮฮาตีได้เงินจากการเสี่ยงโชคเปิดโชคใช้ราหูดีสุดครับ แต่ก็บอกว่าเฮ้ยเรานะอยากให้ผู้ใหญ่นะ สนับสนุนเราเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เรามีตัวเลือกให้เยอะแยะมากมายเนี่ยมี10คนเนี่ยอยากให้ผู้ใหญ่เลือกเราอ่ะด้วยการใดก็ตามเราอยากได้โชคจากผู้ใหญ่เราต้องใช้พฤหัสอันนี้คือบริบทที่คุณต้องเรียนรู้นะ ครับดังนั้นเน้นเรื่องดาวราหูก่อน มาเสริม เรามาดูกันครับ ที่ศีรษะเนาะ ขออภัยดาวพฤหัสอยู่นี่นะผมขอย้อนนิดพฤหัสนะครับเราก็เลือกเลยครับ อาจารย์ เอารูปคุณพ่อมาติดบนศีรษะได้ไหมได้ครับคุณเคยดูหนังทิเบตพระทิเบตไหมหรือว่าพระจงพระจีนเนี่ยหมวกเขาเนี่ยคุณลองไปดูนะมีรูป พระอยู่บนศีรษะนะครับจริงๆเขาก็จะบอกว่า จะมีรูปอะไรบ้างเนาะก็คือ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์อ่ะครับก็คือนะโมพุทธายะหรือ พระ ศรีอริยเมตไตรพระกกุสัทโธพระโคนาดมอะไรต่างๆนะครับก็คือ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับเอามาแขวนหรือเอารูปคุณพ่อได้ไหมได้ครับได้หมดเอาพลอยได้ไหมได้ครับตามใจปรารถนาคุณเลยส่วนดาวราหูล่ะ ได้หมดเหมือนกัน ไม่มีข้อยกเว้น เอาที่นิยมอ่ะสูงกว่าศีรษะขึ้นไปก็พระพุทธชิราชได้ไหมพระราหูได้ไหมพระพิฆเนศได้ไหมน้ำเต้าได้ไหมอย่างนี้ครับก็คือสูงกว่าศีรษะเราก็ควรจะศักดิ์สิทธิ์หน่อยอาจารย์เอางูได้ไหมเขาก็จะบอกเราเป็นหัวงูนะมันก็ควรไหมมันก็คงจะ กลางๆกึ่งๆเนาะอาจารย์เอาปูได้ไหมมันก็ได้อะแต่มันก็ เอาที่มันดีที่สุดในความรู้สึกเรา นะครับ ที่โลกไม่ติเตียน ต่อมาศีรษะครับได้หมดครับเหนือเกล้าเหนือผมอะได้หมด นะครับ อาจารย์ผมสักไหมอาจารย์ผมลงน้ำมันได้ไหมได้ครับคุณสักศีรษะคุณก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้อยู่ในความหมายของหนึ่ง เราเป็นดาวเทวดาอยู่ราศีมีน เหนือศีรษะ เราจะเอาปิ่นปักผมที่คาดผม อะไรต่างๆได้หมดครับไม่มีข้อยกเว้นบางครั้งผมสอนเนี่ยผมก็จะบอก ลูกศิษย์ผมเสมอว่าเองเป็นพยาบาลน่ะมันก็ใส่ได้เนาะบนหมวกเองก็หาอะไรไปติดไปเหมือนเราเรียนลูกเสือสำรองอ่ะมันจะมีกลมๆอยู่แล้วก็เอาสีไปแต้มแล้วเอาไข่มุกไปวางได้หมดนะครับถ้าคุณจะทำไม่ยากหรอกครับ รวมไปถึงว่า ผมบอกลูกศิษย์ผมเสมอว่าเองก็ไปหาเส้นผมสัก ขมวดเส้นผมมาถักเปียเส้นผมเนาะแล้วเองก็เอาไข่มุกไปใส่ไปร้อยไปแขวนแล้วเองก็หนีบไว้ก็ได้หมดครับถ้าเกิดคุณจะทำมันไม่ยากเกินความสามารถของ มนุษย์แน่นอนนะครับที่สำคัญ ขอให้อยู่บนศีรษะให้มันถูกที่ถูกทางถูกเวลา2สีมันใช้ได้วัตถุมงคลใช้ได้3ในช่วงเวลาที่คุณทำเนี่ย เวลาลัก หรือดาวจรมันเกิดมรรคเกิดผลหรือไม่นะครับเท่านั้นแหละปังแน่นอนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ฟังเพลินๆหรือถ้าเกิดคุณยังไม่มีพื้นฐานคุณก็สามารถเข้าไปสมัครในช่องทางสมาชิกเพื่อที่จะปูพื้นฐาน เดือนละ100 บาทเรียนเสร็จแล้วก็ออกมาก็ได้ครับนะครับจะได้ ฝึกฝนจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นยังไง นั่นเองวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ